บ่สู้
หลานพญาแถนนะครับฐานที่สอง
แต่ว่าก็สู้เต็มที่นะ
บั้งไฟล้านอยู่ฐานที่สี่
สู้เต็มที่ ยี่ห้อสั่งชนนี่บ่ต้องห่วง
ดูบรรยากาศ บุญบั้งไฟอำเภอกุดชุมเลยนะครับ ฐานที่สองนะครับฐานหลานพญาแถน
สามสิบห้าหกสิบห้า
สามสิบห้าหกสิบห้า
ถอยก่อนครับถอยก่อนลงก่อนเด้อฐานหนึ่งลงก่อนได้ ตรวจจับลงก่อน ถอยก่อนครับถอยก่อนเออเพียรออกทั้งทางกันได้ อ่ะขอ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต เรียบร้อยแล้วถอยอีกนะพี่น้องด้านหน้าถอยอีกนะ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไกลๆทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงาน หลานพญาแถน จงโชคดีตาม สองไป ไปลงไป มาไปลูกหลานไป เออ
ที่ลี่ ที่ลี่เลยนะครับ
ล่างไป
หายเลยครับหายลิบ
แม่เลี้ยงเป็ดตกมือบ่หรอวะ
เดี๋ยวรอดูเวลานะครับ
พอโจพอสุรี
พักผ่อนก่อน
ลุ้นกันครับลุ้นกันเขาหลังเมฆแล้ว
หายเลยครับยังไม่เห็น
ลุงควันเขาเม เรียบร้อย
เรียบร้อย
มาลุ้นกันครับพวกไหลย้อนมาหาพี่หาน้องนี่ละ ไว้โชคไอ้หมาน ร้อย ห้าคะแนนผ่านไป
ร้อยห้าคะแนนผ่าน หลานพญาแถนที่ขึ้นอยู่
ปักโตเขาเมฆตามมาครับ อดใจไว้อดใจรอ จะแก้มือได้ไหม มึงมีเงินสร้างหรอมีแต่เงินเขาผ่านมาเลยครับ
บั้งไฟล้านอยู่ฐานสี่นะครับ
ทางตะกองกาค้นหาไปให้ยังขมักเขม้นนะครับพี่น้องอดใจรอใจรอไป เขาลังเมฆการบรรยายบนต้นเนือง ไปรูปลักษณ์แบบนี้แต่ละยอดมหาพี่น้องได้มากมายปัจจัยโปรดติดตาม และตัวนี้ รวยแปดสิบพันบาท
ร้อยแปดสิบผ่าน นี่นะครับหลานพญาแถน หลานพญาแถนนะครับ
ครับลาพิยาฐานครับ
ครับ
มื่อนี้พันเปอร์เซ็นต์ครับ
มันมาครับ ยังไม่เห็นอยู่นะครับ
อดใจไว้อดใจรอ ออกมาแล้ว คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆ เบรกเท้า เบาครับ มาเด้อขวัญแม่เลี้ยงปีเลย เออขวัญสร้างส้นเลย
ช่างชนนะครับนี่ครับช่างชนหลานพญาแถน
เบา สองร้อย สี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบนะครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆครับ เออบัดเขาสนามนั่นบ่แม่น ไปคือปลาเข็งน่ะ มาแดดแถแถไปไปไม่ เออมันต้องแบบนี้ คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆ
เห็นอยู่บ่
สองร้อย เจ็ดสิบผ่านไป
สองร้อยเจ็ดสิบผ่าน ใส่วะ
ไปครับดูกันไป ตามหลายโปรดติดตาม
กดติดตาม
มันไปน้ำล้มในละท่านเอ้ยมองมันได้เปรียบมันออกซ้ายนะครับ นี่มาหอดจังหวะนี้บังไฟสีเบาท่าน
โอ้นี่ เห็นบอก
นะครับ
นี่นี่นี่อยู่ปลายไป
มาหอดตำแหน่งนี้บังไฟสีออกซ้ายไปตลอด
ทางปลายไม้ไม่หันเลยไหม นี่นี่เห็นบอกเมื่อย
สามร้อยพันไป
สามร้อยผ่าน
เบิร์เที่ยวพี่น้องนะครับนี่ออกซ้ายตลอดเลยนะไปตามลม
โอ้ซ่าอยู่นั่นเนาะ
นี่
เบาอยู่น่ะเบา
โอ้ยขึ้นอยู่บ้านอันนี้พุ่นมาตกพี่
เฮ้ยเบาไปน้ำลม
ยี่สิบผ่าน
นี่นะครับ
เบาครับ
หลานพญาแถนครับ
สามสิบผ่าน
สามสิบผ่าน
สี่สิบผ่าน
สี่สิบผ่าน แปดสิบอยู่ดอก
ห้าสิบผ่าน
แปดสิบแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
หกสิบผ่าน พอลงมาเครื่อง ลดระดับนะครับเหตุการณ์พี่น้องนะครับไปบกไกล ลดระดับ สุดท้ายตึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า
หลานพญาแถนนะครับ
เอาพี่น้องคุยกันกับต่อไปครับ
นี่คือของแท้ครับ ของแท้ครับของแท้